BMW e สามสี่ นะคะ วางเครื่อง หนึ่ง เค ดี ออโต้ สี่สปีดค่ะ อันนี้ทำเสร็จแล้วนะคะ นี่ทำเป็นท่อคู่นะคะ ท่อไอเสียเราจะเดินเป็นสแตนเลสให้ทั้งเส้นเลยนะคะ แล้วก็อันนี้จะใช้เฟืองท้ายเดิมติดรถนะคะ นี่ค่ะ เครื่องทำออกมาเสร็จแล้วก็หน้าตาเป็นแบบนี้เลย ตรงนี้จะมองอะไรไม่ค่อยเห็น อันนี้ภายในนะคะ อันนี้ก็ใช้เป็นเรือนไมล์เดิม คันเกียร์เดิมนะคะ เดี๋ยว ลองติดเครื่อง นี่ค่ะ ลองติดเครื่อง อันนี้เดี๋ยวจะไปลองวิ่งกันนะคะ เรามาดูกันค่ะ นี่นะคะ ตอนนี้เราอยู่บนรถแล้วนะคะ กำลังมาลองวิ่งอยู่ นี่คันเกียร์เดิมสวยๆเลย เรือนไมล์ก็เดิมนะคะ แล้วก็อ่า อธิบายพวกคันเกียร์ให้หนูฟังหน่อยได้ไหม
อ่าครับคันเกียร์ก็ตามตัวเลขเลยครับ แต่ว่าจะจะไม่เหมือนของคันเกียร์แบบเกียร์เดิมนิดนึงที่ว่า สามตัวนี้นะครับจะเป็นเป็นสองใช่
สอง
แล้วลง
ก็คือจะจะเป็น
ลงมาสองนี่จะเป็นหนึ่ง
อ๋อ ก็จะเป็น D สอง แล้วก็สองก็คือเป็นหนึ่งเลย
ใช่ครับ ตามล็อกเกียร์ของคันเกียร์วีโก้นะ
อ๋อ
ใช่
แล้ว แล้วถ้าเราอยากสามเราต้องทำไงอ่ะ
ส่วนโหมด overdrive หรือว่า change เกียร์สามก็กดปุ่ม E ตัวเดียวครับ
กดลงไปตรงๆเลยใช่ไหมคะ
ใช่กดลงไปคลิกเดียวแล้วก็เดี๋ยว เกียร์ก็จะ change มาเป็นเกียร์สามให้เลย
อืม
อันนี้ย้ำนะครับว่าดัดแปลงดัดแปลงให้ใช้ได้เข้ากับเกียร์ใหม่ ซึ่งหลักการมันจะแตกต่างจาก ระบบเกียร์เกียร์เดิมนิดนึงแต่ว่าเรา
เกียร์เดิม
ดัดแปลงให้ให้ใช้สวิตช์เดิม ที่มีอยู่ที่ที่แป้นเกียร์ให้ใช้ได้กับเกียร์ใหม่
คือ โอเค
ใช่
เดี๋ยวเดี๋ยวเราจะลองกดให้ดูนะคะว่ามันทำงานยังไง
เราลดลงนิดนึง
ออกสาม โอ้ตัวมันถูก
นี่นะครับถ้าเราจะเชนสามเรากดลงไปตรงๆนิดเดียว
มันก็จะเทรนให้เลยแล้วก็ถ้าเราปล่อยคันเร่งปุ๊บมันก็จะคืนมาเป็นเอ่อดีให้เราอัตโนมัติใช่ไหม
เชนเลยใช่ครับ ใช่ ใช่ครับเป็นเกียร์สี่
แล้ว แล้วถ้าแบบอยากให้มันค้างไว้อะต้องต้องยังไงคะ
ค้างไว้ก็เรามีสองสองสองอย่างนะครับเรากดแช่ไว้แล้วก็คลิกคันเร่งแช่ไว้
อ๋อ
ใช่แช่ไว้จนกว่าเราจะแซงพ้นหรือว่าจนกว่าที่เราจะ ต้องการนั่นแหละครับว่าให้ให้มันเปลี่ยนเกียร์
อ่าก็
ใช่
ก็คือเราสามารถกด
กดแช่ไว้
กดอันนี้ค้างไว้เลยมันก็จะอยู่ที่สามใช่ไหมแต่
ใช่ ใช่นี่วิธีหนึ่งแล้วก็อีกวิธีหนึ่งก็คือเรากดลงไปครั้งเดียวแล้วเราก็คลิกคันเร่งแช่ไว้ใช่ครับ
เหยียบคันเร่ง แล้วก็คือมันจะเป็นเกียร์สี่ให้ก็ต่อเมื่อเราเปลี่ยนอ่ายกคันเร่งขึ้นนะ
เรายกคันเร่งขึ้นมา ใช่ครับ
อันนี้ก็คือใช้เวลาไปขึ้นเขาหรืออะไรก็คือสามารถใช้ได้ปกติเลยนะคะตรงนี้ก็คือไม่ต้องห่วง
ใช่ครับ
แล้วก็เดี๋ยวอันนี้ที่เรือนไม้นะคะก็คือค่าขึ้นทุกอย่างเนาะ
ใช่ครับเดิมๆทุกอย่างใช้ได้หมดครับระบบ เอ บี เอส Airbag ดับหมดทุกอย่าง แอร์ก็เป็นระบบเดิมทุกอย่างครับ
อ๋อ โอเค
ใช่
ไป ลองวิ่งดูนะคะ ตอนนี้ยังเชนเกียร์ลงมาอยู่อ่ะปล่อยแล้วนี่
เบรกกระทันหัน engine brake แล้วก็ยังใช้ได้นะครับ change เกียร์แล้วกดลงมาเกียร์ก็จะสามารถ change ลงมาที่เกียร์สามช่วยในการเบรกได้เหมือนเดิม
อืม
ใช่
kick down อะไรก็มีปกติเนาะถ้าเรา
มีปกติครับ
ถ้าเราไม่อยากใช้ปุ่มนี้เราก็เป็น kick down เอาแทนก็ได้
ใช่ ใช่ที่เท้าอย่างเดียวก็ได้ครับ ไป
เติมน้ำมันด้วยค่ะ รถเยอะ
เยอะ ก็โอเคก็ความเร็วกับรอบก็สัมพันธ์กันพอสมควรก็ไม่ ไม่ได้ใช้รอบสูงอะไรมากมาย
ก็
โอเคแหละ
ประมาณนี้
เนี่ย
อ่า เมื่อกี้ไปลองมาแล้ว พอดีสายน้ำมันหลุดนะคะ เกจ์น้ำมันก็เลยไม่ขึ้นตอนนี้ใช้ได้แล้วค่ะ